สวัสดีครับผมโต้งครับมาจากร้านรถไถมือสองหนองบัวลำภูนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ตัว EF393T ตัวนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวเชิญดูตัวรถกันก่อนนะครับ แทรกเตอร์คันนี้นะครับเป็นแทรกเตอร์ยันม่าร์39 แรงนะครับเป็นรถปี 56 ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 2,300 ชั่วโมงนะครับ อุปกรณ์นะครับจะมีดันดินหน้าและผานพรวน 6 นะครับ ทางเราครับได้มีการปรับสภาพเบื้องต้นนะครับก็จะมีเป็นพวกน้ำมันไฮดรอลิกกองไฮดรอลิกกองเครื่อง น้ำมันเครื่องน้ำมันคานหน้าและชุดซีลต่างๆและระบบไฟนะครับ รถคันนี้ก็พร้อมใช้งานเลยครับ ทางเราได้มีการรับประกันหลังการขายและจัดส่งทั่วไทยครับ หากท่านใดที่ซื้อรถจากร้านเราไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูการขับเคลื่อนและเสียงเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ไปกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวรถเมื่อสักครู่ครับ หากใครท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทร 066-0061888 หากใครยังฟังไม่ทันนะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ